สวัสดีค่ะ ชื่อกันวราบัญชานเวชนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทางกศนแขวงสะพาน2นะคะ เขตวังทองหลางนะคะ ก็จะมา แนะนำนะคะ สอนหลักสูตรวิชาชีพ ระยะสั้นนะคะ กลุ่มสนใจ 6 ชั่วโมงนะคะ จะเป็นการทำ ต้นไม้มงคลนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ
สวัสดีครับผม อุดมถนอมบูรณ์นะครับ เป็น อาจารย์ประจำวิชาเกี่ยวกับ ต้นไม้มงคลนะครับ ทีนี้ประโยชน์ของต้นไม้มงคลนี้ทำเพื่อเอาไว้บูชาพระได้ แล้วก็ เป็นประกอบอาชีพ เป็น ทำจำหน่ายได้ครับเพื่อหารายได้ให้กับตัวเองครับที่เรียนมาเนี่ย ก็ขายไปได้หลายต้นเลยครับ ตอนนี้ครับแล้วก็ จะสอนวิธีทำต้นไม้มงคลนี้วันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำว่าในต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะต้องมาประกอบขึ้นมาเป็นต้นอย่างนี้ขึ้นมานี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการสอนนักเรียนก็กำลังรออยู่นะครับแล้วก็ ตั้งแต่ต้นจนจบออกมาสำเร็จเป็นหนึ่งต้นเนี่ย วิธีทำเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะอธิบายว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์ของต้นนะครับมีอันนี้คือลำต้นนะครับแล้วก็มีใบ อันนี้คือใบครับ ใบของต้นไม้มงคลนี้นะครับ มันอาจจะเล็กหน่อยนะครับอันนี้คือใบท่านดูในรูปนี้ก็ได้ครับใบนะครับอันนี้คือลูกปัดนะครับที่มาห้อยนะครับ ลูกปัดสีทองเขาเรียกเม็ดมะยมนะครับที่จะมาห้อยประกอบนะครับและมีอุปกรณ์ในการทำนะครับมีคีมนะครับ อันนี้คือคีมตัดลวดนะครับ คีมตัดลวด เนี่ยคีมตัดลวดนี่ครับอันนี้คือคีมตัดลวดนะครับ อันนี้คือคีมม้วนตัวนะครับ ม้วนลวด อันนี้คือคีมสำหรับม้วนลวดอันนี้นะครับที่จะแฝนเม็ดมะยมอันนี้นะครับ ดูตามในรูปนะครับที่แฝนห้อยอยู่นี้ครับนะครับ แล้วก็ไปประกอบกับใบของต้นไม้มงคลนะครับทองนี้นะครับลวดนี้เส้นหนึ่งก็ยาวประมาณ72เซนติเมตรนะครับเราก็มาตัดครึ่งนะครับแล้วเราก็ มาม้วนเป็นต้น นะครับมาทำเป็นต้นอย่างนี้นะครับสำหรับแฝน นะครับสำหรับใส่ใบสำหรับแฝนนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งอันก่อนที่จะทำออกมาเป็นต้นได้นะครับเราต้องเขียนแบบขึ้นมานะครับ เขียนแบบขึ้นมาต้นหนึ่งเราต้องคำนวณนะครับว่าต้นหนึ่งเนี่ยครับ ต้นหนึ่งเราจะใช้ใบกี่ใบ มีก้านกี่ก้านกิ่งกี่กิ่ง และอันนี้เรานั่นเอาเองเรากะเอาเองนะครับที่เราจะทำนี่นะครับต่อไปนี้ผมจะประกอบใบให้ดูนะครับประกอบเข้ากับลำต้นให้เห็นวิธีทำจุดเริ่มต้นเลยนะครับเริ่มเลยนะครับ ติดใบก่อนนะครับในใบหนึ่งเนี่ย ใบของเนี่ยมันมีรูอยู่2รูโคนใบ1รูปลายใบ1รูเพราะงั้นเราเสียบจากใต้ใบมาเสียบรูจากใต้ใบขึ้นมานะครับ เสียบจากใต้ใบขึ้นมาแล้วก็ เราก็หักลง เอาปลายมัน แยงนั่นไปในรู อย่างนี้นะครับ มันมีรูอยู่เอาได้ดันไปนะครับ ครับ แล้วก็เราทำ ไอ้ที่แฝนนะครับเราเรียกเม็ดมะยมนะครับเอาสาธิต การประกอบเม็ดมะยมอันนี้นะครับ ใส่ดาวหนึ่งดวงนะครับใต้บนลูกแล้วก็ใส่เม็ดมะยม1เม็ดนะครับ อันนี้ประกอบเพื่อความสวยงามนะครับคิดเองนะครับแล้วก็ ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็มาแฝนใต้ใบที่เราติดไปแล้วนี้นะครับโอเคนะครับ ก่อนอื่นเราก็งอปลายนี่เข้ามาหน่อยครับงอปลายลวดที่เราจะแฝนนี่นะครับ งอปลายลวดที่เราจะแฝนนะครับเราคล้องไปที่ใต้ใบนะครับ คล้องไปที่ก้านที่ใต้ใบนะครับ แล้วมันจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับมันจะห้อยแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ ทั้ง5ใบนะครับเนี่ยเราต้องแฝนอย่างนี้หมดทั้งต้นอันนี้คือถ้าแฝนหมดทั้งต้นคือเสร็จอย่างนี้ตามในรูปนะครับทั้งต้นเนี่ยแบบนี้นะครับโอเคนะครับ เมื่อเราประกอบทั้งลำต้นเสร็จแล้วมันจะออกมาในรูปนี้นะครับแบบนี้คือสำเร็จรูปแล้วนะครับ ในต้นต้นหนึ่งเนี่ยอันนี้คือชั้นหนึ่งชั้นล่างสุดนะครับชั้นล่างสุดมันจะมีอยู่4กิ่ง1 2 3 4 4กิ่งนี้คือชั้นล่างสุดนะครับแล้วก็มีใบแต่ละกิ่งเนี่ยมีใบ5ใบนะครับแล้วก็แฝน เม็ดมะยมนะครับชั้นที่2มีอยู่3กิ่ง3กิ่งแล้วก็มีใบอยู่4ใบแล้วต้องแฝนเม็ดมะยมทองชั้นที่3คือชั้นบนสุดมีกิ่งละ3ใบนะครับออกไปเป็น2กิ่ง2ข้างข้างละใบแล้วก็แฝนเม็ดมะยมทองอันนี้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธีใส่ภาชนะถ้วยแก้วหรือใส่เบญจรงค์ก็ได้และภาชนะที่ใส่แล้วแต่ความเหมาะสมท่านจะเอาเบญจรงค์ดีๆมาใส่ก็ได้นะครับโอเคนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เราชมการทำต้นไม้มงคล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ผลงานที่สวยหลากหลายมากมายเลยนะคะ เราสามารถนำผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ไปขายได้นะคะ เพิ่มมูลค่านะคะ หรือว่าจะฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในวันสำคัญนะคะ หรือเอาไปบูชาพระอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะทาง YouTube หรือ Facebook นะคะ ของกศน.เขตวังทองหลางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ